สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมจะให้ชมเปตองที่สนามนครรังสิตครับ ตัดบนรอบที่2ทีมนี้ของสาย ที่9ครับ ถ้าใครชนะก็จะเข้ารอบครับ ต่อโชว์ฟอร์มเทพลูกเข้าได้2ลูกซ้อนแล้วนี่หัวแรกครับ เจอกับทีมสับสนครับชื่อทีมเขา ต่อเข้ามาอีกลูกหนึ่ง ก็ยังเปลี่ยนครับ
ทีนะเดิน เอาไม่เดินตายเลยเย้ย
ก็ ป๊อกโอ้โหตีสวยมาก ลูกตีบน ไปลงมาปังตีไม่ตายครับลูกนี้ ต่อสั่งข้าว ปัง
เข้าอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้
เขาแท็กเปลี่ยน
เสีย6เลยมั้งเนี่ย ตอนนี้แม่นๆอยู่เนี่ย
ลูกนี้สับสนตี ปัง ดีครับตีข้ามหัว
ไม่6แล้วเหลือ5แล้วเหลือ 5แล้ว
ตีข้ามหัวครับลูกนี้ ต้องซ้ำอีกลูกหนึ่งครับ โอ้
เอาไม่เหลือ 5แล้วเหลือ 3 เหลือ2แล้ว
กระจุยกระจายหมดแล้ว
เหลือ2แต้มแล้วเหลือ2แต้มแล้วบน นึกว่าจะมีเป่า
ดูลูกตีลูกนี้ครับตีถูกรับ3สับสนลอยปัง4ด้วยมั้ง จอด
เอาไป2ไป4มันไม่มีหรอกลูกนั้นน่ะ
นี่ขึ้นรางที่3แล้วนะครับคะแนนรู้สึกจะนำกันที่ 3-0 เมื่อสักครู่นี้ โอ้ลูกนี้เข้าหลุดมาก เวลาหลุดเขาก็หลุดเหมือนกัน ลูกเข้าต่อครับ ต่อก็หลุดเหมือนกันแป๊ดเหมือนกันครับ ดูลูกเข้าเขาครับ ป๊อก ต่อเข้ามาล็อกโอ้โห
อะไรอ่ะ
ผลเข้ามา ป๊อก โอ้ก็ยังเข้าได้ ต่อจะเข้ามาครับ เข้าเปลี่ยนหรือไม่ ปังโอ้เปลี่ยน
ตีดิ
บุญจะเข้ามา
ไม่มีลูกดำให้เล่นอยู่
ปัง
เนี่ย
2ครับ
เห็นปะล่ะมีลูกดำให้เล่นอยู่
น้องเขาจะเข้ามาครับ โอ้ตรงมีการชนลงนี้แน่
เอาดิเอาดิ
เข้ามาอีกลูกหนึ่งครับ
ดำอีกแล้วเอาดิเอาดิ
ดำชนดำมาเรื่อยครับ มีการสั่งตีเลยครับลูกนี้
13 เมตรอ่ะ
ตีถูกลูกนี้โอ้โหตีถูกตัวเอง
ตัวเองแหมกูนึกว่าตัวเองเนี่ยนบูตีสบายหน่อย
โอ้ยรอดมาได้ไง ติดเม็ดล่าง เข้ามาอีกลูกหนึ่ง โอ้โห
สองแต้ม
สุดๆสองได้วัด
สองแต้ม
ออกขึ้นลูกมา จัก โอ้ขึ้นมาสวยด้วย
กาขึ้นบนเป้าเลยไง กาขี่เป้าไปเลย
ตีครับลูกนี้แจ่นขึ้นมาอีกแล้ว สับสนมาออกครับ ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยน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 
<laughs> ดูต่อเข้ามา
ออกก็ออกเสมอออกกัน
เพิ่ม <laughs> จานทายถูก ต่อมา อีกแล้วแต่ไม่ออกครับตรงนี้มันดึงอยู่สับสนเข้ามา เปลี่ยนหรือไม่ลอยลูกมาไม่ถึงแน่แบบนี้ ต้องจะเข้ามาครับดูลูกนี้ดับมา โอ้สวยมากเลย เขาสวยมาก
โอ้โหเลือกเอาไงเลือกเอา
บุญเข้ามา ปั้ง บุญออกครับลูกนี้
ตาม ได้
ยังไม่ตัดครับต้องเข้ามา
เลือกเอาเลย ชนะคู่ล่างอยู่แต่ถ้าลั่นเราโดนตีรับสาม
บุญตันใจตีครับ ดูลูกตีลูกนี้ครับจะตีรับสาม ถ้าโดนรับสามมันตี ไม่โดนครับได้แต้มเดียว
ตีอะไรเม็ดหนึ่งอะหมดแล้วจะตีอะไรอ่ะ จะอีกเม็ดอ่ะ จะเอากี่เม็ด
ทีมแรกแข่งวันนี้วันนี้ไง
จะเอากี่เม็ด
ต่อขึ้นมารั่งเปลี่ยน ลอยลูกมาสวยครับ คะแนนตอนนี้นำ5-2ทีมสับสนนะนำ ตั้ง เข้าสวยครับ มาครับ โอ้เข้าไปต้องสวยลูกล่างได้ เจสังตีครับ ทีมสับสนตีครับลูกนี้ ไม่โดนครับลูกแรก สั่งซ้ำดาบสองครับ ปั้งไม่ตายด้วย แต้มเท่าไหร่แล้วแบงค์ นะ
เล่นให้มัน
สับสนจะเข้ามาคมครับตอนนี้
สนครับดอกมาแล้ววิ่งเข้ามา
ไม่ถึงโอ้โหสวยมากเลย
เอาเลยอีกใบไง บอกก่อนเดี๋ยวไปตีเป้า
บน จะเข้ามาตีปั้งตีเป้าจริงด้วย
บอกแล้วว่าเขาเหลือใบหนึ่ง
ดีแล้วเราเล่น
อันนี้เป็นหลังที่6แล้วนะครับ
ก็สนบอกให้เอาลงหน่อย นะ นะบน สนบอกให้เอาลงหน่อยเดียวก็เชื่อคนง่าย
ต่อเข้ามาปัก หัวหน้าทีมสั่งตีครับลูกนี้ปั้ง ไม่โดนครับ โอ้เข้าสวยมาก
ยังจะวิ่งเข้ามาอีกเนาะ
ตรงนี้บุญต้องตีครับ ถูกไม่ถูกถูกไม่ถูกปั้งลูกตัวเองครับเต็มเม็ดเลย แต่ก็ยังดีจอด
ร้อน
<laughs> ต่อเข้ามาคม
โหตีได้เหรอ มันไส้อ่ะข้อหามันไส้
เขาเรียกว่าไปดักลูกหลัง
บุญจะตีอีกลูกหนึ่งครับ ตีลูกเมื่อกี้สวยแต่ตีโดนลูกตัวเอง ไปมาปั้ง ไม่โดนครับลูกนี้หลุย <laughs> ต่อจะเข้ามาครับ ปั้งโห
ไม่ไปว่ะ เฮ้ยว่าไปแล้วไอ้สัตว์
ดูลูกตีลูกนี้ครับ ลูกตีลูกนี้ครับปั้ง
ตีได้นะ เราสองใบอ่ะเราจะเล่นเลย ลูกเราทั้งนั้น
อัดแท็กโอ้โหสวย
นึกว่าจะแทงเสียบเลย
ไอ้กานี่แหละคู่นี้
ไม่นึกว่าจะเสียบแรงมาเลย บ้องขึ้นมาเลย
ดูน้ำหนักมาหนีออกซ้ายไงเดี๋ยวตก
ชบ เข้าดีมาก
อันโยแกไม่กี่แต้ม
ห่างไว้หน่อยที่จะตีอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันออกลูกเดียวเพียวๆนะ
มันตียากอยู่แต่ว่า
ถ้าโดนเหลี่ยมไม่ดี
พับโอ้โหเข้าสวยมากสามแต้ม ดูลูกตีลูกนี้ครับ ปักโอ้โห ปั่นมานึกว่าจะจอด ปัก
ไม่เป็นไร
ไม่เปลี่ยน ดูลูกตีบูนลูกนี้ครับ ตีจอดได้เปรียบลูกได้เปรียบเยอะตอนนี้ อุ้ยตีเบี้ยวครับ
ต่อ
เสีย100%
วัดดูเลย
สับสนเข้ามาแรก
อีลูกนะโบนไปแกงขา
บนต้องตีตัดเกมใช่ไหม อ๋อ ป๊อกนั่นไงเป็นเรื่องแล้วบุญตีติดครับ กลับเข้ามาสู่เกม ทีมสับสนก็จะตีแรกครับปักโอเคไม่หยอดไม่จอด เหลือสองลูกเอาต่อ
จะไป
โอ้ ตอนนี้บุญได้เปรียบครับ ลูกตีลูกนี้ครับตีถูกได้แต้ม จอดได้สอง ปัก โอ้โหเสียแต้มเฉยเลย
ดวงเราไม่ดี
คะแนนตอนนี้ 9-2 แล้วนะครับ ทีมสับสนจะตีครับ ที่ถูกได้เปรียบ โอ้ยเบี้ยวเยอะเลย ตีอีกลูกหนึ่งครับ อุ้ยเบี้ยวสองลูกเลยตอนปล่อย
อันเชื่อดิ ของนบุญมาเอง มาตีคาสามใบจบเลย
ตอนนี้เหมือนจะเปลี่ยนมือตี ดูนะครับ เขาจะตี จอดเลยลูกนี้ ก็จะเข้ามาครับลูกได้เปรียบตอนนี้โอ้โหมันเข้าดีมาก ดีเกิน
เดี๋ยวนั้นนะ
เห็นป่ะทำอะไรไว้เมื่อกี้เห็นป่ะ
เนี่ยเป้ามันจะออกอะดิ ลูกนี้เป้าจะกระเด็นไปทางไหนนะครับดูนะครับลูกนี้มันไม่ถึงกับตรงมาก ดูนะครับว่าเป้าจะไปทางไหน ไม่ตาย ลูกซ้ายได้
ไปหน่อยแต่ไม่ใช่ตัวเป้าอยู่ในลูก
ดูลูกตีบูนลูกนี้ครับถ้าตีถูกได้เปรียบทันที จ้องชุบ ปั้ง
ตายตาย
ยัง
ตาย
มาดูก่อนแพ้แน่รอบนี้ มาดูแพ้แน่ แพ้ลูกเนี้ย ก็ใช่เยอะแต่ว่ามันก็ยังดีอยู่งั้นน่ะ โอกาสที่เขาจะไล่
บุญจะตีซ้ำอีกลูกหนึ่งดูนะครับ ปักโอ้โหจอดเลยทีนี้
อะไรเข้ามาเล็งลูกเขาแหละ
ตายเนี่ย
ทีนี้คาเลย
เล็ก เหลือลูกเดียว
โอ้น้องเขาก็เข้าดีนะเนี่ยคุมดีมากเลย
เยี่ยม
เราระแวงนะบนต่อยหนูไป
ตีเพื่อรับ ปั้งโอ้โหเหมือนสามด้วยมั้ง
ไอ้ยะ สวยมากลูกนี้
เอาไหมเนี่ย เอาไหม
ก็บอกว่าเขาจะตีรับห้านะครับดูลูกนี้ ลูกนี้บอกตีรับห้าปั้งไม่โดนเลย ลูกนี้เข้ามา
ไม่ใช่กะจะขึ้นมาหน่อยเดียวมันเลยไปถึงนั่นเลย
หลุดทั้งคู่ครับต่อก็หลุดครับ
อ้าว อะไรก็เกิดขึ้นได้
อ๋อร้อยรายชื่อไม่ต้องหรอกครับเพราะเขาเข้าสี่ไปแล้วไม่ต้องหรอกครับ
กะว่าจะวางบนหน่อย มันเกือบออกเกือบเลย
งดเหมือนเดิมนะครับ
ปัก ชึบนี
เฮ้ยโอ้โห่ ช้าๆนะลอยๆมา
เกือบออก
ขอแค่โดนพอ
ออกวันนะบูนเลย เฮีย ข้างในแข็งโป๊กเลย
นะครับคู่ละ200นะครับตีสองนะครับ
เยี่ยม
โดนครับ
เล่นเป็นเพื่อนกันนะครับ
เปิดลอยๆอย่างนี้แหละ
มีถ้วยใบหนึ่งนะครับสำหรับตีสองนะครับ
เหมือนไล่ตีเกมอย่างเดียวเลยเนี่ย
เยี่ยม
ระยะมัน
โดน
ขอให้ ตีโดนไว้ก่อนเดี๋ยวอัดสูตรเนี่ย
<laughs> คุณต้องเข้ามาอย่างเดียว บุญจะเข้ามาดิ้นเพื่ออยู่รอด เหมือนเล็งจะตีเป้าพี่น้อง
โอ้โห
โอ้โหรอด
กว่าแล้ว
สุดยอด
<laughs> มันจริง
ทีมชูบางใหญ่4ขึ้นมาครับ
ได้
โอ้โห ตกไกลเกินครับ ตรงนี้ก็เปิดโอกาสอีกแล้ว สับสนขึ้นมา ป๊อบ ถือว่าเข้าดีครับ
แน่นหน่อย
ต่อจะขึ้นมาครับ พับ
ยัง เดี๋ยวเขาตีไปแล้วเขาได้
ต่อจะขึ้นมาอีกลูกหนึ่งครับ พับ กะลากจันอย่างเดียว
ช้า ไปง่าย แค่โดนพอลอยๆมา
นี่หาที่ให้เลยนะเนี่ย
ถ้าปักลูกนี้มาพี่บุญก็ต้องตีเป้าอยู่แล้ว
ไม่มันน่าอยู่ไงลูกสองอ่ะ
ตอนนี้น้องก็จะ
ผมว่ามันน่าเปลี่ยน
ตีครับ ลอยมาปั้ง
เห็นไหม
เป้าออก
นะ
ปัก ตรงนี้ขึ้นดีขึ้นสวยครับ หัวหน้าทีมสั่งตีครับตรงนี้ จ๊อก ไม่ถึงจอด ต่อจะขึ้นมาครับ พับ สับสนจะเข้ามาครับเมื่อสักครู่นี้แพ้นิดนึง จ๊บ เข้าสวยครับลูกนี้
ไปลองอีกแล้ว
<laughs> ดูบุญจะตีครับ โอ้โห
โอ้ออกทีสองลูก
สองลูก
อะไรวะอะไรวะ
ทีเลยทุกทีเลย
ตีทีละลูก
เกือบ
ดี
สิครับ
ข้าม
นะไม่ดี
ตอนนี้ได้ลูกได้เปรียบครึ่งลูกนะครับ เนี่ยได้เปรียบ2 ลูกครับทีเนี้ย
คุณปูน
จากเสียเปรียบได้เปรียบ2ลูก หัวหน้าทีมสั่งเข้าแล้วครับ
โอ้พี่ตีออกทีสองลูกอ่ะเพื่อตีออกทีสองลูกอีกนะ
โอเค
เมื่อกี้ไปช็อตออกทีสองลูกเลยเนี่ย
ถ้าตีถูกได้เปรียบครับถ้าตีผิดจะ ลูกเสมอกันรอบนี้ดูนะครับ ป๊อกโอ้โหได้เปรียบลูกจอดด้วยพี่น้อง
มีอะไรเข้ามา
ไม่ดีสตรีไปช็อตลูกเราไป
น้องเขาเข้ามาครับ
เยี่ยม
ดูลูกตีพี่บูลลูกนี้ครับถ้าตีจอดนี้ได้เปรียบได้เยอะด้วยดูนะ ป๊อกโอ้โหช็อตตัวเองออกด้วย สวยครับ ตอนนี้ได้3เข้าได้4แต้มจะไล่ขึ้นมาเสมอกันได้เลย
โอ้ยทีตีลั่นผมทีสองลูก
โอเค
ไม่ได้หรอก
ได้วัดใหม่ซะแล้ว คู่นี้สู้กันยาวพอสมควรครับต่อจะขึ้น มาลูกนี้ดี จากคะแนนไล่หลังมาเยอะๆก็ไล่จี้ก้นขึ้นมาแล้ว
ไปฝั่งขวาซะดีกว่าเปิดเคาะดีกว่า
สับสนสั่งตีครับ ลูกนี้ก็เหมือนตีเอียงออกข้างครับ
เอาหลังนี้เอาหลังนี้ เมื่อกี้บอกขอกี่แต้ม พูดเองขอ2แต้ม
ตีเอียงออกข้างเมื่อสักครู่นี้ตีไม่ตาย
ผมบอกให้เอาเกมไปลั่นลูกตัวเอง
สับสนจะขึ้นมาครับลูกนี้ ปักโอ้โหนี่เข้าไปตองดีมากชนะแบบไม่ให้ตีเลย ดูลูกเข้าต่อจะเข้ามาเปลี่ยนได้หรือไม่ปัก
อะไรช้าๆขอช้าๆไม่ลอยไม่ลูกไม่ลอย
มันก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน
กับพี่ยุง
ดูนะครับ
เคลียร์ให้ไปแล้ว
ก็ผมชนะพี่ยุงเมื่อกี้แกเข้าไม่ได้
สับสนสั่งตีปั้งตีไม่โดนครับลูกนี้
กูมั่งเหรอวะ กูมั่งเหรอวะทีนี้กูมั่งเหรอวะ
แต้มไหลพี่ยุง
เขานำไป 9-1 9-2กูไล่มา
ผมก็โดนนำไป10 อะ 10-0อะ
พี่ยุงนำผลไป 10-1
10-1อะผมโดนนำไปอะโอ้โหเดียวเข้าหลุด
ค่อยๆล่อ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 เปลี่ยนชนะจบ
ชนะใครนะพี่ยุง
เอา
อุ้ย
รอดตาย
ไล่พี่ยุงได้เหรอ
เขาพลาดด้วยแหละเขา
ชนะตายุงอะนะ
เขาก็พลาดเอง
พลาดเยอะเขาพลาดเอง
ค่อยๆพยุงกันไปผมมาตี
ผมมาพลาดไปแล้ว
อ๋อ
ไม่ผม
เกมรอแล้วเขาเหลือ 3เม็ด
ตีสองคือเกมคาไว้
อันนี้เขา
เกมคา
ไง
จะเปลี่ยนให้สับสนมาตีครับ
เขาเหลือ3 เม็ด
เพราะน้องเขาตีหลุด ดูนะครับ สวนเหลี่ยมลอยลูกมา ไม่โดนเหมือนกันครับลูกนี้
แก่นดีกว่า
เล่นนักเหรอ
ตอนนี้
กูบานเลยนะ
แก่นเลยคิด
อันนี้ไม่รู้ว่า อ๋อเขาเปลี่ยนกันครับให้นี้ครับโอ้เยี่ยมมากเลย
เยี่ยม
น้องบูน
แท็ก 2แต้ม
น้องขอเล่นลูกนะ
คิดผิด
ตอนนี้บนจะตีครับลูกนี้
เขาแปดแล้วเนี่ย
เลย
เอาไว้เนี่ยไม่ถึง
ตีผิดครับ
สามเขาก็ต้องตีสามลูก
เขาแปดแล้วเด้อ
เออเราครับ
ไม่เป็นไร
โอ้บูนตีติด
ลุ้นแล้ว
ตีอะไรอย่างงี้เนี่ย ก็ผมบอกพี่แล้วถ้า หมดพี่ยุงอ่ะมือวาง
เอางี้ว่ะตี
ตอนนี้สับสนเหลือลูกเดียวนะครับดูว่าเขาจะตีหรือเขาจะเข้าดูนะครับ
ทำไมเราไม่ได้แต้มเราแพ้
เข้าครับ โอ้โหนี่ก็เข้าไปตองดีเหมือนกันถือว่าคุมดีมาก
สาม
ต้องเอาแล้วไงพี่
ต้องเอาไปต้องไงมันต้องเอา
ตัดสินใจตีครับ
เรา
ดูพี่บุญจะตีได้ไหม
เขาได้ไงชนนิดเดียวมันก็ได้
ปั๊บโอ้โหจอดด้วยทีนี้งานเข้าแล้ว
เข้าก็ไม่เกม
ถ้าตีถูกเกมทันทีใช่ไหม นี่
ผมดูให้พี่ตั้มตัวเฉยๆ
ดูนะครับถ้าต่อตีโดนลูกนี้มันจะเจม ดูลูกตีลูกนี้ครับถ้าโดนเจมลอยลูกมาสวยมาก
ไม่เกม
ไม่เกม สองแต้ม
เยอะ
สองแต้มไม่ออกครับ
สองแต้ม
นี่ต่อเข้ามารับ ลูกนี้เข้าดีมากครับคะแนนไล่มาเสมอกันแล้วตอนนี้ สับสนเปลี่ยนให้สับสนตีมั้งครับ ตอนนี้เปลี่ยนมือตีกันแล้วสลับมา สับสนก็ตีหลุดเหมือนกันครับ เหมือนจะตีสามดาบสองครับ ปั้ง เหมือนจอดครับแต่ห่างไปหน่อย
แค่เปลี่ยนนะ
ต่อจะเข้ามาครับแค่เปลี่ยน แป๊บ เปลี่ยนสวยครับลูกนี้สับสนจะตี ดูนะครับ ถ้าตีจอดเป็นเรื่อง ดูนะครับ ปัก มันตรงครับ ครับเปตองลุ่มกงของไม่แน่นำมาเข้าตั้งนานแล้วคิดว่าจะชนะเขาไล่ขึ้นมาแล้ว
ช้า
กลับกลายเป็นทีมเสียเปรียบ
แล้วนะบูเลย
ดูที่ลูกตีน้องเขา ถ้าตีถูกอยู่ในเกมต่อครับ ครับถูกแล้วครับ
เขาแค่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวค่อยว่าทีหลังลูกท้าย
ถ้าเป้าไม่วิ่ง
ไม่กล้าเล่น
นั่นก็โดนแจ่นทั้งสองลูกเป้า ดูลูกเข้าพี่บุญนะครับถ้าเข้าเปลี่ยนได้เปรียบครับเพราะว่าลูกเหลือเยอะกว่า อ้าว
เปลี่ยนว่ะ
ต้องดึงแล้วครับลูกนี้ต้องถึงถามตลับเม็ด
ลูกดำมันจะทีแรกไม่ให้เลย
ลูกนี้สองลูกนี้นักกีฬาวัดแล้วตกลงกันไม่ได้ครับสูสีเสมอกันอันนี้กรรมการกลางมาวัดถ้าเขาชี้ใครคนนั้นได้นะครับเถียงไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นเด็ดขาดแล้ว นะครับตลับเม็ดจะชี้ลูกไหน แสดงว่าสูสีกันมาก เนี่ยวนรอบสองแล้วครับ สูสีหลายสูสีหลาย นานให้เท่ากันครับประมาณนั้น
เอามา
เมื่อสักครู่ลูกจะได้เปรียบอยู่บุญเข้าไม่เปลี่ยนเมื่อกี้นี้ก็เลย ทำให้โอ้โห
เยี่ยม
ลูกนี้ถ้าตีสะกิดแก่นขึ้นมาข้างบนได้หมดเลยครับพี่น้อง
เป็นใบไปเลย ไม่มีอะไรเสีย
ทีมสับสนเหมือนสั่งถ้าเมื่อกี้เสมอกันเมื่อกี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับเพราะผมเห็นมันซุดขึ้นมา
อ้าวขยับเป้าขยับเป้าขยับ
มาเข้ามาเข้ามา
ขยับขึ้นมา
เป้าขยับ
2 แต้มแล้วนะครับ
ทีนี้เป้า
ก็ถือว่าเป็นการพลิกล็อกครับเพราะว่าที่อีกทีมหนึ่งเขานำมา 9-2 ตั้งแต่ที่แรกนานละ
เย้
เนี่ยจะเกมได้หรือไม่ได้อยู่ที่ลูกตีพี่บูลลูกนี้ด้วยครับ อันนี้นะครับถ้าตีถูกจะได้2เกมถ้าตีผิดได้แต้มเดียวครับ นี่ ไล่ขึ้นมาแล้วจนทันเจนได้เปรียบลูกตอนนี้ ตั้งใจเต็มที่ปั้ง แต้มเดียวมีสู้อีกหัวหนึ่งแบงค์
สะกิดว่ะ
นี้ต่อขึ้นมาครับ
เรียกก็เหมือนจบแล้ว
นี้ สั่งตีหรือสั่งเข้าไม่แน่ใจสั่งเข้าเปลี่ยนมือเข้าแล้วครับ ลูกนี้ไม่เปลี่ยนครับมันแปลด เข้ามาอีกลูกหนึ่งเปลี่ยนครับ ตอนนี้เกมได้ทั้งสองข้างครับ เพราะว่าแต้ม10 กับ 11มีสิทธิ์เกมทั้งคู่ ดูลูกตีพี่บูลลูกนี้ครับ ถ้าตีโดนได้เปรียบ ครึ่งลูก เตรียมลอยลูกมาครับ ปักโอเคได้เปรียบครึ่งลูก ขึ้นมาปักเปลี่ยนเข้าดีครับ ดูลูกตีบูลลูกนี้ครับถ้าตีถูกก็ได้เปรียบครึ่งลูกเหมือนเดิม ปั้งเนี่ยเสียเปรียบแล้วครับตอนนี้
ไปตีไป
ตีเพื่อไล่ให้แก่นออกครับลูกนี้
ไปไล่ตีไปเปิดเกมได้
<laughs>
ตีโดน เราก็เสียแต้มเดียวโดนลูกไฟอ่ะ
เป็นคลิปครับ ตอนนี้บูลจะตีซ้ำดาบสองครับถ้าลูกออกจะไม่เสียแต้ม โอ้ตีหลุดครับตอนนี้ใครได้เปรียบไม่แน่ใจ ต่อเหลือ2 จากเมื่อกี้ได้เปรียบตอนนี้เสียเปรียบแล้วนะครับเป็นต่อเสียเปรียบครึ่งลูกดูนะฮะลูกนี้ปักไม่ออกด้วยครับ สับสนเหลือ3ต่างหาก เปตองคู่นี้ 9-2 นานแล้วนะครับจนเขาไล่มาทันเหมือนจะไล่มาตามเพื่อแพ้น้อยประมาณนั้น ต้องตีอย่างเดียวตีออกสับสนเข้า2แต้มก็เจ็บเหมือนกัน ต่อจะเข้าแพ็คครับลูกนี้ทางรอดเดียว ทีนี้ไม่ต้องแล้วครับเจมพร้อมเลยไม่รอดนะ เอาอีกแต้มเดียวเจมประมาณนั้น เข้าอีกลูกเดียวเจมครับของคู่นี้สายนี้ทีมสับสนจะเข้ารอบไปก่อน เจมครับไม่รอดแล้ว11เจมไปแล้วครับเข้ารอบไปเป็นทีมแรกครับสับสนวุ่นวายครับ ต่อก็ต้องมาตัดล่าง ประมาณนั้น
เอาสองมาไม่ได้